โครงการนาราสิริ พหล-วัชรพล บ้านหรูสไตล์ยุโรปทรงคลาสสิก ในโครงการระดับจากแสนสิริเลยค่ะ เป็นบ้านที่มีเนื้อที่ใช้สอย 347 ตารางเมตร
วันนี้ค่ะอยู่ที่ นาราสิริวัชรพลผลโยธินนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ บ้านหลังใหญ่ๆสวนสวยๆนะคะ นี่ค่ะสวนตรงนี้นะคะ เป็นสวนข้างบ้านที่มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ จัดสวนไว้ให้อย่างสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเดินเล่นเดินออกกำลังกายได้เลยค่ะสวนสวยมากๆ วันนี้อากาศฝนตกอย่างที่เห็นเลยค่ะ พื้นที่หน้าบ้านก็เปียกนะคะ มันจะเปียกบ้างนะคะแล้วก็ไม่เปียกด้วยนะคะ เพราะเป็นพื้นที่จอดรถค่ะ ที่จอดรถนะคะ บริเวณที่มีหลังคาค่ะ สามารถจอดได้ถึง 3 คัน หรือ 2 คันหลวมๆ แล้วบริเวณที่ ไม่มีหลังคานะคะ หรือบริเวณหน้าบ้านนะคะ เปิดรั้วเข้ามาแล้วนะคะ ก็ยังสามารถจอดรถตู้ รถครอบครัว รถบ้านนะคะ ได้อีก 2-3 คันนะคะ แบบจุใจกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มาบ้านหลังนี้นะคะ ร่มเย็นเป็นสุขมากค่ะ ฝนตก แถมบ้านหลังนี้นะคะ มี EV Charger ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับโซนเก็บของนะคะ ที่อยู่ใกล้กันนะคะ ไว้สำหรับเก็บล้างรถได้เลย อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ หรือว่าสายยางนะคะ พร้อมให้เสร็จสรรพมากๆค่ะ วันนี้นะคะ เราตามเข้าไปดูในตัวบ้านกันค่ะ วันนี้นะคะจะพาเข้าทางประตูเล็กนะคะ มาค่ะ ตามเข้ามาเลย วันนี้นะคะเข้าในโซนประตู เล็กนะคะของบ้านนะคะ เราเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอโถงของบ้านนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็สามารถเข้าทางประตูใหญ่ก็ได้นะคะ ชั้นล่างนะคะจะพิเศษตรงที่ว่า มีห้องนอนนะคะ ชั้นล่างให้ด้วย สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นห้องทำงาน ห้องของผู้สูงวัยนะคะ หรือว่าเป็นห้องนอนเด็กน้อยนะคะ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ห้องมีเพดานที่สูงมากๆค่ะ โปร่ง แถมส่วนข้างบ้านนะคะ ร่มรื่นมากๆค่ะ มองไปวิวดีมากๆค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ เข้ามาดูที่หน้าต่างเราได้เลยค่ะ หน้าต่างเป็นบ้านหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะค่ะ เราตามไปดูกันที่ โซน living ขนาดใหญ่หน้าบ้านกันนะคะ ประตูค่ะ ใหญ่บึ้มอลังการมากๆค่ะตรงนี้ใครที่สูง ตัวใหญ่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะใครที่มีสามีมีแฟนตัวสูงๆนะคะตอบโจทย์ได้แบบสบายๆค่ะเพราะมันหน้าต่างก็บานใหญ่ประตูก็บานใหญ่นะคะ โอ่โถงแล้วก็ใหญ่มากๆค่ะบ้านหลังนี้พิเศษตรงที่ว่ายังไม่เคยมีใครอยู่เลยนะคะ เราขึ้นไปที่ชั้น2กันดีกว่าค่ะ บันไดนะคะ สวยเดินง่ายเป็นพื้นไม้แท้นะคะ ทำให้เดินง่ายมากๆค่ะ เดินเราไม่เหนื่อยแถมราวจับนะคะก็เป็นราวเหล็กด้วยนะคะ ขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอริบบิ้นขนาดใหญ่ ที่มีหน้าต่าง ประตู และระเบียงขนาดใหญ่นะคะไว้ให้เลย ระเบียงกว้างมากๆค่ะสามารถออกมา ทานกาแฟนะคะหรือว่าทานอาหารยามเช้าได้เลย Living Room ขนาดใหญ่อย่างนี้นะคะจะปรับเปลี่ยนเป็น ห้องดูหนังก็ได้ห้องนอนก็ได้ห้องอเนกประสงค์ได้ตามใจเลยค่ะ เรามากันที่ ห้อง Master Bedroom กันดีกว่าค่ะ เปิดไฟก่อนนะคะ มาเลยค่ะ ห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ของเรานะคะ พร้อมกับหน้าต่างทรง สวยๆดั่งเทพนิยายเลยค่ะ เปิดได้ด้วยนะคะ นี่เปิดไปแล้วนะคะเราอาจจะ ตกแต่งปลูกต้นไม้หรือว่า ปีนขึ้นไปทำมุมถ่ายรูปนะคะสร้างคอนเทนต์ได้เลยทำเป็นกระไดทำเป็นเจ้าหญิงได้หมดเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะพิเศษมากๆตรงที่ว่าเพดานสูงแลดูไม่อึดอัดเลยค่ะ ครอบครัวคนตัวใหญ่ๆสบายมากๆค่ะ เรามาดู ห้องอาบน้ำของห้อง Master Bedroom กันดีกว่าค่ะ ว้าว บอกได้คำเดียวเลยว่าว้าวมากๆค่ะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น His and Her นะคะสำหรับที่ล้างหน้าแปรงฟันยามเช้าที่ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ สบายมากๆระบบน้ำร้อนน้ำเย็นมีไว้ให้เรียบร้อยค่ะหรือว่าจะเป็น อ่าง อาบน้ำขนาดใหญ่นะคะใครที่ชอบนอนแช่น้ำในอ่างนะคะสบายมากๆค่ะหรือจะเป็นโซน shower นะคะที่มี ที่นั่งให้แบบ สบายๆนะคะ ไม่ต้องยืนนะคะ ที่พักให้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบสบายมากๆ หรือจะเป็นสุขภัณฑ์ มันพิเศษจริงๆค่ะบ้านหลังนี้ ผลิตภัณฑ์คือปิ้ว เปิดแล้วค่ะ เป็นอัตโนมัตินะคะ ดีมากๆเลย ไปค่ะ เราไปดูที่ห้องต่อไปกัน มาค่ะ มาเลย ห้องต่อไปนะคะ จะเป็นห้องนอน ที่ 1 แล้วก็ห้องนอนที่ 2 ที่ต่อจากห้อง Master Bedroom นะคะ บริเวณทางเดินนี้ค่ะ สบายๆเลยค่ะ ไม่อึดอัดเลย มาค่ะ เข้ามานะคะ ในทุกๆห้องนอนค่ะ จะมีห้องน้ำให้เลย ห้องน้ำพร้อมกับ shower นะคะ และทุกๆห้องนอนค่ะ จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่นะ ได้แดดยามเช้า เป็นหน้าต่างบานใหญ่นะคะ หรือว่าจะเปิดรับลมนะคะ มองวิวนะคะ ส่วนข้างบ้านนะคะ สบายๆมากๆค่ะ ตรงนี้ดีมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูห้องนอนที่2นะคะ ด้วยกันค่ะ มาค่ะ มาเลย ห้องนอนที่2นะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามจากห้องนอนที่1นะคะ ที่ต่อจากห้อง Master Bedroom มาเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะ จะมีห้องน้ำนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็มีหน้าต่างนะคะ บานใหญ่ไว้ให้อีกเช่นกันค่ะ หน้าต่างนี้ทำให้เรารู้สึกว่ายามเช้าเราจะได้แดดด้วยนะคะ วางเตียงขนาดใหญ่ วางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ walk in closet ได้เลยค่ะ ใครที่ชอบบ้านที่มีเพดานสูงๆ ห้องนอนที่1 ห้องนอนที่2 ใหญ่ๆนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ นาราสิริ วัชรพลนะคะ พหลโยธินค่ะ บริเวณชั้น2ค่ะ Living Room ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับการทำปาร์ตี้คอนเทนต์นะคะ ใครที่สนใจนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สามารถนัดเยี่ยมชม นัด การดูบ้านเข้ามาที่แก้วได้เลยค่ะ Kaewmejaiestate นะคะ ดูแลในเรื่องการขายบ้านเช่าบ้านนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ หรือใครที่ต้องการ ฝากขายฝากเช่าที่ดินบ้านนะคะ กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ